วันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาที พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ เสด็จไปยังกู่พระอัฐิสุสานขัตติยราชตระกูล ณ เชียงใหม่ วัดสวนดอก พระอารามหลวง อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ในพิธีฉลอง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี แห่งวันประสูติ เจ้าดารารัศมี พระราชชายา ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งกองทุนดารารัศมีรำลึกร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่และทุกภาคส่วน จัดพิธีทักษิณานุปทาน พิธีบวงสรวงสังเวยดวงพระวิญญาณ อัญเชิญเครื่องสักการะแบบล้านนา และพิธีบายศรีทูลพระขวัญเพื่อเทิดพระเกียรติ และรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของเจ้าดารารัศมี พระราชชายา ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยทรงเป็นเจ้านายฝ่ายเหนือในราชวงศ์ทิพย์จักรจากนครเชียงใหม่ ที่ทรงมีบทบาทสำคัญต่อการรวมล้านนาเข้ากับสยามอีกทั้งทรงฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมล้านนา ทรงทำนุบำรุงศาสนา บูรณวัดและพระอารามต่างๆ ประทานที่ดินส่วนพระองค์ถวายแก่วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร อำเภอเมืองเชียงใหม่ และทรงรวบรวมพระอัฐิเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ทุกพระองค์ กับทั้งอัฐิของพระราชวงศ์ฝ่ายเหนือ มาบรรจุรวมกันไว้ ณ สุสานราชตระกูลวัดสวนดอกพระอารามหลวง อำเภอเมืองเชียงใหม่ นอกจากนี้ยังทรงเป็นเจ้านายสตรีชั้นนำของประเทศ ทรงเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของราชสมาคมกุหลาบแห่งประเทศอังกฤษ ทรงริเริ่มและสนับสนุนการปลูกกุหลาบทั่วนครเชียงใหม่และหัวเมืองใกล้เคียง ภายหลังทรงพบพันธุ์กุหลาบขนาดใหญ่สีชมพูระเรื่อส่งกลิ่นหอมตลอดเวลา ได้ประทานนามว่าจุฬาลงกรณ์ รวมทั้งโปรดให้สร้างแปลงเพาะพันธุ์ณพระตำหนักม่อนจ๊อกป๊อกบนดอยสุเทพ และโปรดให้ปลูกกุหลาบจุฬาลงกรณ์โดยรอบพระตำหนัก ต่อมาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เพาะพันธุ์กุหลาบจุฬาลงกรณ์และปลูกประดับโดยรอบพระตำหนักภูพิงราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่ โดยภายในงานได้จัดให้มีการแสดงเทิดพระเกียรติชุด รัศมีแห่งดาราประดับฟ้าล้านนาไทย รวมสี่ชุดการแสดงประกอบด้วย การแสดงฟ้อนถวายราชสดุดี เดี่ยวจะเข้เพลงลาวแพนประกอบการฟ้อนแพน ละครซอพระหล่อตอนปู่เจ้าเรียกไก่ และการขับร้องประสานเสียงเพลงดารารัศมี ซึ่งจัดขึ้นเพื่ออนุรักษ์สืบสานพระปณิธานรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมอันดีงามของล้านนา